The Secret Line Official Account ตอนที่ 23 การเพิ่มและจัดการสิทธิ์ Admin บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมง ผมไพ่นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มแอดมินในโปรแกรม Line Official Account ในมือถือนั่นเอง โอเค ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับสามารถย้อนไปดูได้ที่ขวามือบนของวิดีโอนะครับ จะมี playlist นะครับ สอนนะครับ Facebook นะครับ YouTube ล่าสุดก็คือ Line Official Account นั่นเอง โอเค ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 157 นะครับ คลิปที่แล้ว 156 คือการสอนเพิ่มแอดมินในคอมพิวเตอร์นั่นเอง โอเค มาดูกันดีกว่าครับว่าทำยังไง ขั้นแรกนะครับ เพื่อนๆก็เปิดโปรแกรมนะครับ Line Official Account นะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ หน้าต่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูแล้วสบายตากว่าคอมพิวเตอร์นะครับโอเค ให้กดปุ่มนี้นะครับ ยกมือซ้ายมาครับ ล่างสุดนะครับ จะมีคำว่าตั้งค่านะครับ กดเข้าไป เมื่อเข้ามาโหมดตั้งค่าแล้วนะครับ หน้าต่างนี้นะครับ จะมีคำว่าตัวคำว่าสิทธิ์นะครับนี่ครับ เป็นหน้าคนเล็กๆนะครับ กดเข้าไปครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าสิทธิการต่างๆนะครับ ในการเพิ่มแอดมินมีอะไรบ้างนะครับ แอดมินนะครับทำหน้าที่ได้ครบทุกอย่างเลยครับ สามารถเพิ่มสมาชิกในการจัดการบัญชีครับ ได้ถึง 100 คนนะครับส่วนโอเปอเรเตอร์นะครับ ก็สามารถนะครับทำได้คล้ายกันเดียวกันเลยครับ ก็คือแต่ไม่สามารถลบแอดมินได้นะจ๊ะ ต่อมานะครับโอเปอเรเตอร์แบบไม่สามารถ broadcast ได้ก็คือไม่สามารถส่งข้อความหรือโพสต์ได้ครับ แต่สามารถดูข้อมูลเชิงรุกได้นะครับ และก็ไม่สามารถลบแอดมินได้นะส่วนโอเปอเรเตอร์นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือไม่มีสิทธิ์ในการดูข้อมูลเชิงลึกนะครับ แต่โพสต์ได้อย่างเดียวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเพิ่มนะครับ ให้เอามือขวายกมือขึ้นนะครับ แล้วกดปุ่มเพิ่มสมาชิกไปนะครับ ก็จะมีให้เลือกตามนี้ครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเพิ่ม ตำแหน่งไหนนะจ๊ะ ก็ ถ้าเราจะเพิ่มนี่ครับ คนที่สามารถ broadcast ได้นะครับก็ โอเปอเรเตอร์นะครับ ด้านล่าง โอเคนะครับ ก็กดปุ่มไลน์เลยครับ ส่งครับ ลิงก์ แล้วก็เลือกเพื่อนเลือกกลุ่มไปครับ ก็ตามนี้นะจ๊ะ ส่วนลิงก์นะครับ สามารถใช้ได้แค่ ครั้งเดียวนะครับ ต่อ 1 คนนะครับ ไม่สามารถ นี่ครับ โยนตู้มไปเลยครับ ก็ตามนี้นะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วครับวิธีการ เพิ่มตำแหน่งใน Line Official Account นั่นเองครับ ล่าสุดนะครับก็สามารถ ไปติดตามได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ คลิปก็จะพยายามแอดเข้าไปนะครับ อำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆใน Facebook นั่นเอง โอเค ก็ ขอจบการนำเสนอคลิป เพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ